Rita อาซินิโคเธอคนนี้ก็เป็นสาย support นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถ debuff อีกฝ่ายได้นะฮะ จำได้ว่าลดความเร็วโจมตี ลดพลังโจมตีอะไรพวกนี้ได้นะ แล้วก็จะเพิ่มค่า debuff เป็น สอง เท่า ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเป็นจักรกลนะครับผม วันนี้ก็จะมาอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมนะฮะ ไปเลยสิบโลแรก เราจะมาเรียนรู้แอนิเมชันใหม่ไปด้วยกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าน้องไม่ยอมออกมาเร็วๆนี้สิบโลแรก อิซู ตุ๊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 ตีเจไม่มีกล่อง ไม่มีกล่องนี่ผมจะยังมีโอกาสได้เอสอาอยู่ไหม ผมไม่แน่ใจนะ โอ้ขาวมาอย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไหนม่วง โอ้ my god เกลือรับประทาน ไม่เป็นไรฮะ สองตู้ก่อนหน้านี้เราดวงดีไปแล้วไง <laughs> อันหน้าดวงน่าจะตกแน่นอนเลยนะครับ มันตีที่สอง จะโดนกินไปร้อยห้าสิบเลยหรือไม่นะฮะ เราจะกดจนกว่าจะได้ ถามว่าน้องเป็นตัวสำคัญขนาดนั้นไหม ผมก็ว่า ผมก็ว่านี่มัน <laughs> ซี อี โอ ไม่ทำงานโว้ยฮัลโหล ไอ้ม่วงแล้วทำไม ม่วงแล้วไง ม่วงแล้วไง เออ ม่วงแล้วยังไง ไหนทอง เช่าไหม อิบอายละ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะ <laughs> ต่อไป ถ้าเราคิดเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวน้องก็จะคิดเยอะตามเรานะ ทำให้น้องรู้สึกว่าออกมาดีไหม เฮ้ย ดิโอ ไปไหนเนี่ย ดิโอฮาวายเหรอ ผู้ยิงปืนกับคนนั้นนะ โอ้โห ไม่มีเลยแต่มั่ว เดี๋ยวนะ rate มัน drop ลงปะเนี่ย ไม่ครับ rate เท่าเดิม แสดงว่าก่อนหน้านี้เราดวงดีเกินไป สินะ ลองพูดชื่อ พูดชื่อเขาเวลากด Rita เซนิโก Rita เซนิโก Rita เซนิโก มาแล้ว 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 ซี อี โอ มาทำหน้าที่ อุ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ Rita เซนิโกหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่
돈 대신 힘을 빌려달라니 별난 소문이군. 이자율은 알아보고 오니?
อืม ถือว่าเป็นการว่าจ้างที่ดีนะ จริงๆผมยังไม่ได้เล่นในเรื่องอีเวนต์เลย เลยยังไม่ค่อยรู้จักน้องเขาเลย <laughs> มา
학생의 선동이에요.
โอ้ยชุด มีของแถมมาด้วย Edith Twin
아무튼 잘 부탁해 보스.
แต่นี่ นี่ก็ไม่ได้ใช้น้องนะ น้องมาเก็บไว้สวยๆ <laughs> น้องเป็นวินน่ารัก
오피셜 서포트의 귀염둥이 마스코트
มีไหมมีไหม เท่าไหร่แล้วเนี่ย
아이비님 등장이야.
หมดแล้วมั้ง เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตู้ Edith ฮัลโหล <laughs> มาอะไรสองตัว มีไหมมีไหม หมดแล้ว โอ้ จัดว่าคุ้มนะเนี่ยสามเลยนะ ปลาไปกี่กิโลนะเมื่อกี้สี่สิบปะ อ่าฮ่าและแล้วครั้งนี้ก็ไม่พลาดที่จะพอมีดวงอยู่บ้างนะ <laughs> ส่วนที่อยู่ข้างหลังน้องนี่คืออะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นแซนพูดปีศาจซัมติงแล้ววันนี้ก็ลาจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ
근무 시간 동안은 음주 금지라. 꼬맹이가 알면 좋아 죽으려 하겠군. 여기 직원들은 대체 무슨 낙으로 사는 거지?
ก็อยากจะเข้าใจอยู่หรอกนะว่าพูดถึงอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นในเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยรู้แล้วกัน วันนี้ไปกันนะครับ บ๊ายบาย